กินไส้กรอกอีสาน 145 ลูกครับทุกคน ทำลายสถิติตัวเอง ไส้กรอกอีสานอยากบอกว่าขาดขิงดองไม่ได้เลยครับทุกคน คือเข้ากันมาก คำนี้ไปห้าลูกเลยครับทุกคน กัดพริกตามครับทุกคน หมดไปแล้วทุกคนครึ่งหนึ่ง แล้วอีกครึ่งหนึ่ง โอ้ เคี้ยวจนปวดกรามอะครับทุกคน